ตัวพี่หน่อย
ก้องภูสิงห์ อ.คำอินทร์ครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
สองเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อ.คำอินทร์ครับ
อยู่ที่
สิงห์บุรี
และอยู่ที่เดิมเราเลย
ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั้ง
พี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมวยสไตล์อะไรครับ
หกสิบสี่ ฝีมือครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรดารา เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ครั้งแรก ก็ศึกษาบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้ไปเจอเพชรดารานะวางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆครับ
ตามสไตล์เราไป เดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเข้าไปเดี๋ยว
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ใคร
ต่อยกับ ปอยอะไรเนี่ย
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ยกสาม
แพ้ยกแพ้น็อกเหรอ
ครับ
อืมวันนั้นต่อยเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกวันนี้ต่อร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะแล้วตั้งแต่วันนั้นก็หายไปเลย
ครับ
หายไปไหนมา
ไปพักอยู่บ้านครับ
<laughs> ร่างกาย
ครับ
แล้วนี่กลับมาแล้วนะเที่ยวนี้มาเอามาแจ้งเกิดได้ไหมเนี่ย
กลับมาแล้ว ครับ
ต้องเอาชนะนะเมื่อเช้าไปแข่งชั่งน้ำหนักเลยร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ พอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อย
ครับ
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะเลย
ครับผม
คุมมากี่กิโล
ห้าหกโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
สี่สิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
ศรีสะเกษ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากชาวศรีสะเกษเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับเต็มที่แน่นอนครับ
นี่ อ่ะวันนี้ขอโชคดีครับ